ฉลอง ห้า ปีเติมฝันได้รถลุ้นโชคทองกับครีมเทียมดรีมมี่ ถึงเวลาลอยคอเว้ยไม่ใช่ครับรอคอยกันแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะครับเราจับแจกทองคำหนักหนึ่งบาทห้ารางวัลนะครับเพราะฉะนั้นอยากได้รถอยากได้ทองรีบใช้รีบส่งเข้ามาทุกผลิตภัณฑ์ดรีมมี่นะครับส่งมาที่ตู้ปนสิบเจ็ดปจสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับหมดเขตการส่งสิบเก้ามิถุนายนนี้นะครับลุ้นทุกสัปดาห์นะครับทองคำหนักห้าสิบสตางค์สองรางวัลนะครับและทุกสิ้นเดือนแบบนี้ทองคำหนักหนึ่งบาทอีกห้ารางวัลสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะครับลุ้นมอเตอร์ไซค์ห้าคันและรถกระบะอีกหนึ่งคันโอ้โห รางวัลเยอะแยะเลยวันนี้นะครับผมเรียนเชิญนะครับคุณวรภาสมาธโนบลนะครับมาเป็นผู้จับรางวัลด้วยครับ
มาลุ้นรางวัลทองคำหนักหนึ่งบาทห้ารางวัลนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ดิมมี่เรายังแจกรางวัลแบบนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ให้ส่งซองเปล่าผลิตภัณฑ์ดิมมี่เข้ามาเยอะๆยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสมากนะครับ
สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ วันนี้ครับผมจะพามาดูกวนที่ต้องบอกว่ามีความพยายามในการเขียนจดหมายเข้ามาร่วมสนุกในรายการอย่างจริงจังเพราะว่าเขียนจดหมายมาตั้งแต่อยู่ตัวคนเดียวจนเริ่มมีคุณแม่มาช่วยเขียนต่อมาก็เฮ้ยโอ้โหแต่งงานมีสามีแล้วเธอก็ยังไม่หยุดเขียนวายจนตอนนี้มีลูกชายเธอก็ยังเขียนต่อว่าแต่ว่าตั้งใจเขียนส่งมาขนาดเนี้ยสงสัยจริงๆเลยว่าผู้โชคดีท่านเนี้ยรอมานานกี่ปี
หวังว่าจดหมายฉบับนี้พี่ตี๋อ้วนคงพาครอบครัวเราไปเติมฝัน เพราะครอบครัวเราอยากไปกิน
สุกี้
มาถึงช่วงนี้ครับทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับแล้วก็ครีมเทียมดีมี่เติมฝันเต็มรสนะครับวันนี้มาเติมฝันให้ครอบครัวนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครอบครัวสุขสันต์นะฮะกวนนี้นี่โอ้โหใครเป็นคนเขียนจดหมายมาครับ แล้วก็มีเรื่องจะเล่านิดนึงครับคุณผู้ชมครับเขียนมากี่ปีแล้วพอจำได้ไหม
หลายปีอะค่ะ
หลายปีมากพี่ปุ้ยบอกว่าเขียนมาตั้งแต่ยังไม่มีครอบครัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไม่แต่งงานจนแต่งงานมีลูกเขียนมารอตั้งแต่ตัวเล็กๆจนกระทั่งโตต้องขออภัยด้วยรายการเราคิวเยอะจริงๆนะฮะแต่ยังไงวันนี้ในฐานะอยากกินเลยครับ
สุกี้
สุกี้ยากิ
ค่ะ
อยากกินสุกี้ฮะกวนนี้นะครับเราก็เลยพามาที่นะครับ Green Plaza ลาดพร้าววังหินเจ็ดสิบเจ็ดนะครับด้านบนมีร้านมานีมีหม้อ เมนูที่ก๊วนขอมาวันนี้ต้องจัดให้สมกับที่รอนานเขียนว่าอยากกินสุกี้มานีมีหม้อก็เลยจัดให้กับชุดสุกี้สุดอลังที่เด็ดที่มันกุ้งแม่น้ำไข่ปลาหมึกกุ้งกระจกแฟนลูกหนังต้องนี่เลยปลาบาซ่าฮ่าฮ่าฮ่าจะบ้าแล้วไงมันไม่ใช่ฟุตบอลอิ่มหนำจุใจกับหมูบะช่อหมูยอเนื้อสวรรค์สันคอจัมโบ้เนื้อวัวสไลด์ตามด้วยชุดผักรวมแล้วต่อด้วยเส้นชาก๋วยเตี๋ยวที่มาจากปีนังตบท้ายด้วยขนมปังหน้าหมูไข่กุ้งที่จัดให้กินแบบกรอบๆนุ่มๆสมกับที่รอคอยวันสุขสันต์ครอบครัววันนี้โอ้โหเอาให้อิ่มเลยนะจ๊ะต้องบอกเลยนะครับว่าต้องลองมาดูร้านนี้เขาใส่ใจรายละเอียดในสุกี้มีอะไรที่น่าอร่อยเยอะเลยพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วหยิบอาวุธเลยหยิบมันกุ้งมาพอน้ำเดือดนะครับใส่มันกุ้งลงไปนี่แล้วก็คนครับเราจะได้น้ำซุปที่แสนอร่อย
กินพะแนงผัดไทยน้ำตกทอดมันกะเพราต้มยำกินส้มตำทุกคำมันต้อง
นี่อย่าลืมผักตัวนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของร้านนี้เป็นผักโขมนะครับ
กินตับห่านซูชิฮาตบะกิมจิหมูแดงข้าวซอยให้มันร้อยให้รำแต่แซ่บอีหลี
ใส่ลงไป
ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาฉันกินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงเขาเหมือนโลกพระจันทร์ดูอยู่ดีๆตีอ้วนมาชวนมาเย้ามายวนยั่วน้ำลายกันเรื่องอ้วนไม่กลัวกลัวไม่ได้กินถ้าเป็นเรื่องกินตี๋อ้วนจัดให้บ้านนอกบ้านกรุงเมืองนอกทั่วถิ่นขนมของกินตี๋อ้วนชวนไป
เขาบอกว่าร้านมานีมีหม้อ จะให้อร่อยเนี่ยต้องใส่มันกุ้งอีกชามลงไปเป็นแพรแบบนี้เอ อเอาละครับ เชิญเต็มที่เลย
มาชิมมาเที่ยวมากินมาเที่ยว
กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปนสามสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ด้วยกันนะครับ ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดักจับยุงอัจฉริยะ Black Hole in a Day Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา คุณผู้ชมอยากจะมาทานมาได้ที่
ลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ โครงการ Green Plaza ชั้น สอง ครับผม เปิดทุกวันครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เราเปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นครับ จนถึง สี่ทุ่มครึ่งครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เที่ยงตรงนะครับ ปิดเวลาเดิม ส่วนลดเรามีทุกเดือนนะครับ ผลัดเปลี่ยนกันนะครับ สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะครับ มานีมีหม้อครับผม
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้เรามาอิ่มยกก๊วนในวันนี้นะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบให้คุณไกด์และก็ทางร้านไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
และที่สำคัญพวกเราต้องขอบคุณครีมเทียมดีมี่เติมฝันเต็มรสเฮ้